บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีสำหรับการเติมเงินแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตหลังจากที่คณะอนุกรรมการออกมาแจ้งข้อมูลข่าวสารในการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตโดยท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์มีการเคาะ3ทางเลือกในการตัดสิทธิ์คนรวยเตรียมให้คณะกรรมการชุดใหญ่ตัดสินในครั้งนี้ใครที่มีเงินเดือนเกิน 25,000 บาทหรือว่าเงินฝาก 100,000 บาทขึ้นไปอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตหรือแม้พี่น้องประชาชนที่มีเงินเดือนไม่ถึง 25,000 บาทแต่ว่ามีเงินฝากในบัญชีนะคะอยู่ที่ 100,000 บาทกลุ่มนี้อาจจะอยู่ในเกณฑ์ของคนรวยก็ได้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารในการแถลงและก็การให้สัมภาษณ์ของท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังไปพร้อมๆกันคิดเห็นอย่างไรร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้ค่ะ
มีข้อเสนอให้ เอาคนรวยออกนะครับ เราก็รับฟังนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติตามจริงๆนั่นก็คือเราก็ตัดสินใจว่า ข้อเสนอหนึ่งเนี่ยมีข้อเสนอมานะครับในการที่จะ แคปบนคือเอาคนรวยกลุ่มคนรวยออกนะครับโดยพยายามที่จะหาคำจำกัดความ ว่ากลุ่มคนรวย กลุ่มคนที่บอกว่ารวยแล้วจะไม่นำเงินนี้ไปใช้ในลักษณะของการกระตุ้นเศรษฐกิจจะเกิดการออมขึ้นมาเนี่ยคือกลุ่มใด นะครับมีข้อเสนอมาตั้งแต่บอกว่าคนเงินเดือน 25,000 นับว่า เป็นกลุ่มที่ควรจะต้อง ตัดออกนะครับ มีเงินฝากในบัญชี 100,000 ควรจะต้องตัดออก มีข้อเสนอหนึ่งนะครับที่บอกว่า กลุ่มคนที่มีเงินเดือน ต่อเดือน 50,000 นะครับถือว่ามีรายได้ สูงละนะครับ อีกกลุ่มหนึ่ง กับกลุ่มคนที่มีเงินในบัญชีรวมกัน 500,000 นะครับคิดง่ายๆคือ 50,000 500,000 นะครับกลุ่มแรกเนี่ย 25,000 กับ 100,000 นะครับ กับมีความเห็นที่ไปสุดทางเลยนะครับอีกทางหนึ่งนะครับ บอกว่า เราดูเฉพาะกลุ่มคนที่เป็นคนยากไร้ไหมนะครับอันนี้คือเปลี่ยนวัตถุประสงค์โครงการซึ่งก็แตกต่างกันจริงๆนะครับบอกว่า เอาแค่16ล้านคน นะครับ มีข้อเสนอนี้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมันมีความเห็นต่างนะครับก็เป็นหน้าที่ของทางคณะกรรมการนโยบายในการที่จะวินิจฉัยเราจะนำเสนอทั้ง 3-4 ออปชันเนี่ยนะครับให้กับคณะกรรมการชุดใหญ่เป็นผู้ตัดสินใจเพราะว่าคณะกรรมการอนุกรรมการเนี่ยมีหน้าที่เพียงแค่การแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับเราดูกลุ่มต่างๆแล้วก็ดูว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยมัน cover จำนวนเท่าไหร่ มันมีประชากรที่อยู่ในกลุ่มนั้นๆเนี่ยกี่คนนะครับแล้วก็นำเสนอต่อ คณะกรรมการชุดใหญ่ให้ไปตัดสินใจในรายละเอียดอีกส่วนหนึ่งก็คือกลุ่มที่ ตัดคนที่มีความพร้อมทางสังคมใช้คำนี้ว่านะครับคือกลุ่มที่มีรายได้เกินกว่า เดือนละ 25,000 บาท มีเงินในบัญชีเกินกว่า 100,000 บาทอยู่ในกรอบประมาณ43ล้านคน นะครับอีกข้อเสนอหนึ่งที่มีการถกเถียงกันในที่ประชุมนะครับ คือกลุ่มคนที่มี รายได้เกินกว่า 50,000 บาทต่อเดือนและมีเงินในบัญชีเกินกว่า 500,000 บาท อันนี้ประมาณ49ครับ ไม่ใช่รวมกันไม่ใช่รวมกัน อีเตอร์วัน เหลือดีเหลือ
อ๋อก็บางคนอาจจะเงินเดือนสูงแต่อาจจะไม่มีเงิน
คือถ้ามีเงินเดือน สูงกว่า 50,000 และ หรือเดี๋ยวหรือต้องใช้คำว่าหรือ และหรือ คือถ้ามีทั้งสองอย่างเกินก็ไม่อยู่เกินอย่างเดียวก็ไม่อยู่
อ๋อก็ไม่อยู่ก็ตัดออก
ตัดออก อายุ16เหมือนเดิมครับไม่มีเปลี่ยนครับ
คือแสนล้าน
ที่ถามเลยนะที่ตัด
แสนล้านเนี่ยจะเหลือแค่ไอ้คน43 ล้านที่ได้สิทธิ์
160,000อันแรก 150,000อันที่สอง43ละ 430,000อันสุดท้าย 490,000 ครับ
แล้วในคนจน อันแรกเนี่ยฮะคุณสมบัติตรงนี้นี่มันคืออะไรที่เราตัดว่าอยู่ใน16ล้านหรือ15ล้านตรงนี้ฮะ
คือมีมุมมองของบางส่วนงานที่ยังยืนยันว่าชวนจะทำเป็นลักษณะของการช่วย
เกณฑ์มันคือตรงไหนที่จะตัดตรงนี้
ใช่เกณฑ์ความยากไร้ ครับ
คือเอาบัตรคนจนไหมหรือว่าเงินเดือนเท่าไหร่
กลุ่มนั้นแหละกลุ่มเดิมครับ
กลุ่มเดิม
ครับ
คำถามเรื่องแหล่งเงินนะที่บอกว่า ออมสินนี่ไม่ใช้100%แล้วมันติดขัดทางกฎหมายเรื่องอะไรที่ว่าจะใช้ไม่ได้
ติดขัดข้อกฎหมายครับใช่คือในเรื่องของ คือเรียนอย่างนี้ครับ ถามว่าเคยมีความคิดเรื่องออมสินไหมต้องเรียนว่ามีผมก็พูดตรงๆนะ ถามว่าทำไมเราไม่เคยคิดที่จะไป เราไม่ได้หมายความว่าเราจะไปใช้ภาระเขาไปให้ภาระเขา อะไรใหญ่โตขนาดนั้นไม่ใช่ครับแต่เนื่องด้วยโครงการนี้มีความเราได้รับโจทย์มาให้เริ่มเดินโครงการในช่วงต้นปี นะครับกรอบงบประมาณมันทำไม่ทัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีความจำเป็นต้องหาแหล่งที่มันสามารถใช้ได้ในช่วงต้น นะครับอันนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่เราได้เคยคิดครับ นะครับแต่เมื่อไปดูในเรื่องของข้อกฎหมายสอบถามในเรื่องข้อกฎหมายเนี่ยก็มีความติดขัดจริงๆในเรื่องของกรอบอำนาจหน้าที่